Panda Jet กับ Media Station เป็นบริษัทเดียวกันไหม มีสมาชิก แล้วก็เพื่อนๆหลายท่านสงสัยมีคนถามมาค่อนข้างเยอะมากนะครับPanda Jet เนี่ยเป็นแบรนด์สินค้าที่บริษัทเรานำเข้าจากต่างประเทศ ก็จะมีสินค้า ที่คนรู้จักเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่น ตัวฟิล์มเคลือบสติ๊กเกอร์ ไวนิล แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ Exhibition ต่างๆนะครับ เห็นใน Facebook อ่ะมีเด้งมาหลายเพจเลย ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้หลายปีละที่เราเริ่มก่อตั้งบริษัทเนี่ยเราก็จะมีเพจของบริษัทนะครับ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเราก็จะมาทำแบรนด์ของ Panda Jet เราก็เลยสร้างเพจ Panda Jet ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกค้า ได้รับข้อมูลข่าวสารกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของเพจ Panda เนี่ยก็จะมี แอดมินจากทั้งสองฝั่ง คือจะมีบริษัท Media Station และ New Star Media ซึ่งเราจะดูแลเพจ Panda Jet ร่วมกันนะครับ สำหรับสติกเกอร์ของ Panda ก็จะมีอยู่หลายตัวตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัว 125 แกรม 140 แกรมที่เป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ เป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีตัวใหม่ขึ้นมาด้วยก็คือจะเป็นตัวสติกเกอร์ด้านของ Panda Jet นะครับ ตัวนี้เป็นงานที่ค่อนข้างพรีเมียมแต่ราคาเดียวกันนะครับ ตารางเมตรละ 30 บาท ทุกๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีในส่วนของ ไวนิล Panda Jet แล้วก็อุปกรณ์ Exhibition ต่างๆ ที่เรานำเข้ามา ค่อนข้างที่จะ หลากหลายรายการสำหรับลูกค้าที่ นำไปผลิตเกี่ยวกับงาน inkjet แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ พูดถึงสินค้าของ Panda Jet เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวเราจะไล่ทำเป็นวิดีโอเป็น EP ไปแล้วกัน ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงผ้าแคนวาสผ้าแคนวาสของเราเนี่ยมีหลายรายการมาก ไม่ว่าจะเป็นแคนวาสของ Panda Jet เอง แล้วก็มีผ้าแคนวาสของ HP ด้วยนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นตัวผ้าแคนวาสสำหรับงาน indoor นะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ indoor ซึ่งตอนนี้ก็ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะหันไปใช้เครื่อง outdoor กันส่วนมากแล้ว ซึ่งตอนนี้เครื่อง indoor ก็จะค่อนข้างจะมีบทบาทน้อยลงเท่าที่ทราบนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มวัสดุในส่วนของ outdoor ขึ้นมาให้หลากหลายขึ้นนะครับ สำหรับผ้า canvas indoor เนี่ยจะมีอยู่รายการเดียวนะครับ คือผ้าตัวนี้จะเป็น canvas 280 แกรมนะครับ canvas 280 แกรมจะเป็นเนื้อด้านนะครับ เหมาะสำหรับเครื่องพิมพ์ indoor นะครับผม ถัดมาก็จะเป็น Eco Canvas เงาเป็นแบรนด์ของ Panda Jet นะครับ จะค่อนข้างเงามากเมื่อเทียบกับตัว Eco Canvas เงาของ HP ซึ่งความเงา ที่แตกต่างกันก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสนใจหรือจะชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูระหว่าง canvas ตัว ของ Panda กับตัว HP นะครับ ในส่วนที่ 3 รายการที่ 3 ก็จะเป็น Eco Canvas ด้านนะครับ ตัวนี้ก็ 280 เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดของผ้า canvas แล้วก็ราคาแต่ละชนิดแต่ละแบบหน้ากว้างเท่าไหร่ราคายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Eco Canvas ด้าน 280 แกรมนะครับ ก็เหมาะกับเครื่อง Solvent เครื่อง Eco Solvent แล้วก็ UV Latex ทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของรายการถัดไป จะเป็นตัวนี้จะเป็น Cotton Canvas ตัว Cotton Canvas เนี่ยจะเป็นออกเหลืองๆครีมๆนิดนึงนะครับ จะเป็นหลังเหลืองจะมี 2 แบบนะครับ ตัวนี้ 370 แกรมก็จะมีทั้งเงาแล้วก็ทั้งด้านนะครับสำหรับตัว cotton นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเครื่อง Eco Solvent Latex แล้วก็ UV ถัดมาก็จะเป็น Eco Canvas เงาตัวนี้ที่เมื่อสักครู่ที่ผมเกริ่นเอาไว้ก็คือตัวนี้จะเป็นของ HP นะครับ HP ก็จะมีความเงา มีความละเอียด แล้วก็ความเงาที่จะต่างกับตัว Panda นิดนึงนะครับ นี่ครับ ตัวด้านล่างนี้จะเป็นของ HP แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นของ Panda นะครับ สังเกตดูที่ความเงานะครับ ซึ่งถามว่าตัวไหนดี เราตอบไม่ได้อะครับ มันขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจของลูกค้าหรือว่าลูกค้าของลูกค้าที่ผลิตงานอีกทีหนึ่งว่าชอบแบบไหนนะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว แคนวาสหลังเทานะครับ ตัวนี้ 300 แกรมนะครับ หลังเทามีไว้ทำอะไร หลังเทาตัวแคนวาสหลังเทาตัวนี้ เหมาะกับ งานที่ทำแบนเนอร์อย่างเช่น ตัวที่เราทำ roll-up โชว์ในงาน ที่เมืองทองที่เราเคยเห็นตามบูธของ Panda นะครับ ตัวนี้ จะเหมาะสำหรับ งานแคนวาสทั่วไป แล้วก็เหมาะกับงานที่ทำแบนเนอร์ นะครับ ซึ่งความโดดเด่นของเขาก็คือ หลังเทานี่จะมีความทึบแสงนะครับ มีความทึบแสงแล้วก็ให้อารมณ์ประมาณว่าเป็นสินค้าเกรดพรีเมียม ส่วนด้านหน้าเป็นผ้าแคนวาสก็จะดูดีกว่าหรือแล้วแต่ว่า ทั่วๆไปที่คนที่เคยใช้ก็คือจะเป็นตัวเป็น PP film PP film ก็จะเป็นความด้านๆเรียบๆเนียนๆนิดนึงแต่ผ้าแคนวาสก็ให้อารมณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ luxury นิดนึงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็รายการสุดท้ายนี่จะเป็น ตัว wallpaper Eco Canvas Wallpaper นะครับ ตัว wallpaper นี่ก็ตัวนี้ 380 กรัมเหมาะกับงานตกแต่งภายใน หรืองานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ใช้แทนตัว wallpaper ทั่วๆไปได้เลย ซึ่งความโดดเด่นของเขาก็คือ เราสามารถที่จะเอาไปพิมพ์ ตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็น ออฟฟิศเป็นบ้านเป็นโรงแรม หรือเป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ คือ ที่มันมีมากกว่าวอลเปเปอร์ทั่วไปก็คือวอลเปเปอร์ทั่วไปนี่เราไม่สามารถที่จะกำหนดลวดลายหรือรูปภาพได้ใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ย เราสามารถปริ้น คือพูดง่ายๆว่า มันเป็นวอลเปเปอร์ที่มีชิ้นเดียวในโลก ซึ่งไม่มีใครเหมือน สำหรับลูกค้า ที่สนใจสินค้าและบริการของเรานะครับ สามารถสอบถามได้ที่ บริษัท New Star Media และ Media Station นะครับ แล้วก็ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะมีตัวแทนที่ จำหน่าย สินค้าของ Panda Jet เนี่ยมีทั้งที่ภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่นะครับ ใครแคปหน้าจอไม่ทันเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ EP หน้าเราจะมาคุยกันในส่วนของสติกเกอร์สติกเกอร์ของเราก็จะมีหลากหลายรายการ แล้วก็ถัดๆไปถ้าเป็นไปได้เราก็จะนำเสนอในส่วนของพวก เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตาไก่ เครื่องเคลือบ เครื่องซีลไวนิลอื่นๆอีกมากมายในแบรนด์ของ Panda Jet นะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ